แต่ยังไงก็ตามผมก็เลยถือโอกาส เลียนแบบ อาจารย์ที่ดังๆในอดีตนะครับ ว่า เป็นการคัดนางงามมานำเสนอหน้าชั้น นะเพราะว่าใน อาชีพที่เราเลือกมาเรียนเนี่ย จริงๆแล้วท่านสมชายประสิทธิ์จุตกูลนะให้นิยามว่า ก็เป็นวิชาชีพทางด้านการประดิษฐ์อัลกอริทึม ไม่มีอย่างอื่นนะ ส่วนอื่นๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระรองนะเป็นอะไรอะไรตัวประกอบปลีกย่อยไปอย่างนั้นเองนะครับนะเราก็เลยคิดว่าอ่ะถ้างั้น ผมแทนที่จะมานั่งอธิบายเชิงวิชาการใช่ไหม ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มีวิธีพิสูจน์นี่คือนิยามของอัลกอริทึมผมว่าเอาง่ายๆเลยนะครับในในในเราพูดถึงวิชาชีพนะ ในวงการของเราเนี่ย ก็มี อัลกอริทึมที่มันประสบความสำเร็จอยู่มากมายนะเราก็คัดเลือกมาเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะครับเนื่องจากเวลามีน้อยเพราะว่าถ้าเล่ากันจริงๆก็ถึงเย็นก็ไม่หมดถูกไหมเพราะว่า ยุคของอินเทอร์เน็ตยุคของ สารสนเทศเนี่ยมันเกิดมาก็เพราะว่า ไอ้ คนที่ประดิษฐ์ อัลกอริทึมอยู่เบื้องหลังนี่ทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเล่าเล่าได้เท่ากับประวัติศาสตร์ของอินเทอร์เน็ตแล้วหรือก่อนนั้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะเลือกได้มาบางส่วนนะก็มีประกอบกันสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็มาจากประวัติศาสตร์นะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากอนาคตคือยังไม่มา โอเคนะแล้วเราก็จะเล่าปัจจุบันเล็กน้อยนะครับ ประวัติศาสตร์สำคัญเพราะว่า เ เราเราจะได้เข้าใจสิ่งที่เรามีอยู่ทุกวันนี้นะครับ มันไม่จำเป็นนะฮะเราต้องไปหวนหาอะไรเลทงเลโทไม่จำเป็นนะแต่ว่า มันก็เหมือนถ้าใครเคยดูพิภพวานร เทคโนโลยีมันก็ไปของมันอะเพียงแต่มนุษย์มันมันล้มหายตายจากไปหมดเพราะนั้นมันก็ไม่เข้าใจ ไอ้เทคโนโลยีแล้ว ถ้าใครเคยอ่าน นิยายซีรีส์ไอ้สถาบันสถาปนาของไอแซคอาซิมอฟ ก็จะคิดถึงโลกที่ไปข้างหน้า สามหมื่นปีนะ ก็จะเห็นว่ามันมีเทคโนโลยีบางอย่างที่ ขาดตอนไปเพราะว่า มนุษย์มันมันถ่ายทอด ไม่มีคนรับแล้วมันก็หายไปไม่ใช่ทุกอย่างมันบันทึกได้นะครับ เพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์ก็สำคัญที่จะทำให้เราแก้ไข หรือทำงานปัจจุบันได้นะฮะส่วนที่เราเรียนเนี่ยเอาไปทำอนาคตเพราะกว่าเราจะเรียนทำเป็นเนี่ยก็สิบปีล่วงไปแล้วนะครับนะ แต่ไม่จำเป็นต้องรอจนทำเป็นถึงจะทำหากินได้นะครับพอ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 ต้องออกจากอ้อมอกพ่อแม่ไปทำหากินก็ทำมาหากินเลยนะทำไม่ต้องเก่งก็ทำหากินได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นผมจึงขอนำเสนอวันนี้นะครับในรูปแบบการเล่าอัลกอริทึมทั้งอดีตปัจจุบันยันอนาคตให้ฟังแล้วกันสักเล็กน้อยนะตามเวลาที่กำหนด ก็ตั้งชื่อว่ายุคทองของอัลกอริทึมนะครับและเดี๋ยว เปิดฉากดีที่สุดเลยก็ ต้องเปิดด้วยหนังก็หวังว่าจะเปิดหนังแล้วมันฉายได้นะเดี๋ยวดูก่อนกันไม่เคยไม่เคยฉายหนัง ข้ามเครื่องนี้มาก่อนนะ เออแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเสียงออกเปล่าถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไร นะครับ นั้นฉายหนังตึ้งเตรียมมาละ หนังเราอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง เราคงเดาออกนะครับว่าหนังผม กะว่า เรื่องอะไรบางคนก็เคยได้ยินมาแล้ว ความยาวสามนาทีนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะ discuss กันเล็กน้อยเรื่องนี้แล้วก็ค่อยเข้าเรื่องหลัก ผู้ที่เป็นดารานำในที่นี้คือคุณสตีฟมาฮันนะครับ
Ninety-five percent of my mission is, is gone. I'm well past the goal now. You lose your time zone, it takes you much longer. There's some places that you cannot go, there's some things that you cannot do. The Word is gonna change my life is to give me the independence and the flexibility to go the places I want to go and be. When I can do those things.
เอาละนะครับ เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนี้จากเล็กน้อยนะ เดี๋ยวมินิมัลไปก่อนอืม อ่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องหลักนะครับ เราลอง นึกถึงไอ้วิดีโอที่เมื่อกี้ได้ดูไปนะฮะก็เห็นเพื่อนๆหลายคนเขาดูมาแล้วก็อาจจะเพราะเรามีฉายบ่อยนะ ความจริงเรื่องของรถยนต์ไม่มีคนขับเนี่ยตอนนี้ ทำออกมาเป็น Product แล้วนะเมื่อ อาทิตย์นี้ผมอ่านก็ได้ข่าวว่าบริษัท Google เนี่ย ได้รับ license นะครับให้ใช้ แต่ผมไม่ทราบว่า license ประเภทกว้างขวางแค่ไหนนะให้วิ่งอยู่บนถนนในรัฐแคลิฟอร์เนียได้แล้วนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะมีรถมาวิ่งกันเราก็ดูไม่ออกหรอกคันไหนมีแต่ความจริงดูออกนะมันจะมีพวกเซ็นเซอร์อะไรติดเต็มไปหมด เซ็นเซอร์พวกนั้นราคาแพงกว่ารถประมาณสิบเท่านะ นะเพราะว่ารถรถรถคันละห้าแสนก็เซ็นเซอร์บวกๆเข้าไปประมาณห้าล้าน นะครับก็ก็เพราะนั้นมันยังไม่ไม่ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะราคาถูกที่ชาวบ้านใช้ได้หรอกนะแต่ว่าก็ เหมือนกับ prototype นะต้องมาลองใช้ดูก่อน สิ่งที่ ทำให้เทคโนโลยีพวกนี้เป็นไปได้นะครับ พวกพวกท่านอันแรกสุดพวกท่านคงได้ใช้แหละก็คือคือแผนที่ใช่ไหม นะแผนที่ตอนนี้พัฒนาจนกลายเป็น อุปกรณ์ประเภทหนึ่งได้เลยเหมือนเหมือนอะไรเหมือน voice service ได้เลยก็หยิบขึ้นมาแผนที่มันก็ค่อนข้างแม่นนะครับใครที่ไม่เคยใช้ก็เพราะว่าเราเราเดินทางอยู่เฉพาะบริเวณที่เรารู้จักนะ ก็ลองไปเดินทางที่เราไม่รู้จักก็ต้องใช้เองแหละนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ใช้วิธีว่าลงไปแล้วถามทางใช่ไหม หลังๆนี่ถามทางไปเนี่ยคนบอกก็ไม่บอกไม่ถูกเหมือนกันถ้าไปต่างจังหวัดนะ ก็ ก็เอาแผนที่ขับไปถึงแม้ว่ามันผิดแต่ว่ามันก็ยังคงหาถนนให้เราได้นะ นะผมไปหลงหลายทีก็เปิดไอ้แผนที่แล้วหาทางกลับบ้านได้นะครับ มันไม่พาเราไปที่หมายนะมันพาเรากลับบ้านได้เนี่ยแม่นที่สุดส่วนอย่างอื่นไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ เพราะว่าเราเราบางทีเรานิยามที่หมายอะยากเพราะเราไม่เคยไปไง ถ้าคุณมีพิกัดก็ง่ายละถ้าคุณไม่มีพิกัดอะไรคือที่หมายอะชื่อโรงแรมโอ้พาไปคนละโรงแรมหรือว่าบางทีชื่อเดียวกันมีหลายที่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สิ่งต่อมาก็น่าจะเป็นพวก automation นะที่ที่ทำให้ให้รถไร้คนขับวิ่งได้ใช่ไหม ข้างในก็จะมีอะไร ระบบโปรแกรมอะไรบางอย่าง ที่ จะนำทางมันไม่ใช่ว่าดูแผนที่แล้วมันก็ขับได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วแผนที่ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับบวกลบสิบเมตรถ้าคุณขับรถแล้วก็หลับตาขับมั่วซั่วในระยะสิบเมตรนี่ชนกันยับเยินแน่นอน เพราะฉะนั้นบริเวณรอบตัวมันเนี่ยมันก็ต้องมีมีรับรู้ใช่ไหมว่าตรงไหนเป็นถนนตรงไหนเป็นคนในที่นี้เนี่ยหนัง ทำไว้หลายปีแล้วนะครับปัจจุบันก็วิ่งในรถสภาพรถติดได้แต่ในหนังนี่คือเมืองนี้มันน่าอยู่จริงๆเลยใช่ไหมไม่มีรถติดเลยไม่มีรถคันอื่นเลย ใช่ไหมเพราะว่าผมคิดว่าเขาคงปิดบริเวณนั้นนะแล้วก็ไปถ่ายทำหนังเรื่องนี้แหละ ถูกไหมถึงแม้จะมีฉากว่าคุณสตีฟไปใช้ทำกิจวัตรประจำวันใช่ไหมไปซื้อแซนด์วิชใช่ไหมแล้วก็ไปเอาเอาเสื้อที่ไปซักรีดไว้ซึ่งก็เก่งมากเลยนะเขาจะแขวนไว้ให้ทางซ้ายสุดคุณสตีฟก็เดินมาหยิบได้พอดี ทั้งนั้นที่อย่างที่คุณอาจจะเห็นจากหนังแล้วนะครับว่าคุณสตีฟเป็นคนตาบอด อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเป็นการโฆษณาในเชิง sentimental ว่าเทคโนโลยีมันช่วยคุณภาพชีวิตนะครับ แต่ผมจินตนาการว่ารถเมล์มันถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้มันก็ดีใช่ไหมเพราะว่าคนคนผู้นั่งก็จะได้ปลอดภัยขึ้นไม่ต้องขึ้นอยู่บนชีวิตของคนขับที่ต้องอะไรอะเคร่งเครียดตลอดทั้งวันทั้งคืนนะฮะพยายาม ทำรายได้โดยการเพิ่มจำนวนรอบหรืออะไรแต่มีอะไรนะฮะ คือสงครามในในในการจราจรในกรุงเทพมันทำให้คน อารมณ์เสียแต่ว่างั้นผมเลิกขับรถไปละผมก็เลยอารมณ์ดีตลอดวันนะครับ เอาละเราจะเห็นว่าทั้งหมดที่ผมพูดคร่าวๆเนี่ยมันก็คงพึ่งพา ความฉลาดของโปรแกรมเบื้องหลังไอ้ไอ้ service เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ automation อะไรอะไรเต็มไปหมดถูกไหม ในมุมหนึ่งถ้าเรา จินตนาการไอ้ไอ้ service หรือว่าโปรแกรมเราผมผมผมขอใช้คำว่าโปรแกรมแทนอัลกอริทึมจากเบื้องต้นก่อนนะครับคุณเห็นว่าเออมันก็คือเขียนโปรแกรมนั่นแหละถูกไหมแต่โปรแกรมอย่างที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย มันเป็นโปรแกรมที่ไม่ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้คอมพิวเตอร์ยี่ห้ออะไร เนี่ยไหมมีแรมมากหรือแรมน้อยนะ ซี พี ยู วิ่งกี่กิกะเฮิรตซ์ Operating System ยี่ห้ออะไร นะได้เวลาอัปเดตหรือยังเมื่อเช้านี้จะมายังต้องอัปเดตอีกผมว่าอัปเดตมาแล้วต้องอัปเดตก่อนนะเพราะว่ากลัวเครื่องเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทำงานไม่ราบรื่นนะครับ มันก็เป็นโปรแกรมในเชิง abstract นึกออกไหมคือโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมทั้งมวลนะครับเราก็เลยตั้งชื่อนะครับความจริงมีฝรั่งก็ตั้งชื่อไว้นานแล้วเขาศึกษาเรื่องโปรแกรมที่ไม่ขึ้นอยู่กับสภาพ physical ทั้งหมดเนี่ยนะคือเราศึกษาโปรแกรมในลักษณะที่เป็น ที่คุณไม่ชอบแน่ๆเป็น mathematical object โอเคนะครับเพราะแน่นอนฮะพวกคอมพิวเตอร์คำว่า compute เนี่ยคอมพิวเตอร์แต่ก่อนมันเป็นเชิงของมนุษยศาสตร์นะ เพราะมันเป็นคนคำนวณ คอมพิวเตอร์มันตาม ความหมายเป๊ะเลยนะ เออเหมือน runner runner คนวิ่งนักวิ่งใช่ไหม คอมพิวเตอร์มันคือคนคำนวณนะสมัยก่อนการคำนวณอะไรที่มันซ้ำๆแล้วต้องใช้งานเยอะนะอย่างเช่นในวงการไฟแนนซ์สมัยนี้นิยมไฟแนนซ์กันเยอะ เราจะจ้างคนมาคำนวณตาราง แล้วตารางเนี่ยเอาให้คนใช้คนใช้จะได้แค่เปิดตารางดูเช่น ค่าเสื่อมราคา ถ้าคุณไม่มีเครื่องคิดเลขก็คำนวณค่าเสื่อมราคาจะให้ นักบัญชีทุกคน คำนวณด้วยมือราคาได้ผิดกันอุตลุดถูกไหมเขาก็จ้างคนมาคำนวณตารางค่าเสื่อมราคา พอกฎหมายเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนก็ต้องคนคำนวณใหม่เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างห้องนี้มีนิสิตอยู่ร้อยคนเป็นต้น นะ นี่คือการทำงานของคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะแต่ละคนก็จะได้รับงานแจกมาแล้วก็นั่งคำนวณ อ่าและการคำนวณเพื่อจะให้แม่นยำเราก็ไม่ได้เชื่อคนเดียวเราก็จะทำซ้ำสามคนถ้าคำตอบตรงกันก็รับคำตอบนั้นไว้ใช้ เพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์มาจากเทอมที่เป็นมนุษย์มนุษย์ที่สุดในโลกแล้วนะ ไว้จะเอาแหมวันนี้ไม่ได้เอารูปถ่ายนะห้องคอมพิวเตอร์ในสมัยแรกมาให้ดูนะ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่นักคณิตศาสตร์จะเป็นคน จินตนาการถึงไอ้เครื่องจักรพันนี้มาก่อนร่วมร่วมมือกับวิศวกรคือคุณฝันก็ฝันได้แต่ผมก็ต้องทำความฝันให้เป็นจริงถูกไหม ดังนั้นก็อัลกอริทึมก็คือโปรแกรมในเชิงที่ไม่ขึ้นอยู่กับอะไรเลย นะในในมิติที่เป็นคณิตศาสตร์พอเป็นคณิตศาสตร์แล้วก็ศึกษา อัลกอริทึมได้หลายแบบนะครับนะอย่างเช่นแบบแรกที่เราสนใจก็คือเครื่องจะแฮงไหม เอออันนี้คุณคุณบางทีเรียนเยอะๆมันมันลืมไปนะว่าความจริงมันถามคำถามง่ายๆนั่นนะเครื่องจะแฮงไหม คอมพิวเตอร์แฮงเนี่ยก็หมายถึงว่าเราทำงานอะไรบางอย่างอยู่แล้วมันก็หยุดทำงานไปโดยโดยไม่บอกกล่าวถูกไหม มันก็อาจจะมีหลายสภาพที่ที่หยุดทำงานหรือไม่หยุดทำงานถูกไหมเพราะฉะนั้นคำถามแรกเลยนะที่ที่เราศึกษาอัลกอริทึมนี่คือมันจะแฮงไหมถ้าในในในเชิง การโพสต์เป็นคำถามทางคณิตศาสตร์เนี่ยเราเรียกว่า halting problem มีวิธีรู้ไหมให้โปรแกรมใดๆมา แล้วบอกได้ว่ามันจะหยุดหรือเปล่า โอเคนะครับนะ คำตอบคือไม่มีฮะเสียใจด้วยนะสปอยเลอร์ <laughs> ไม่มีฮะแล้วเราเลยค้นพบว่า เรารู้คำตอบอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเราต้องคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับว่าสิ่งใดบ้างที่คอมพิวเตอร์คิดไม่ได้ นะ โอเคนะฮะมันมีบางอย่างแม้ทั้งสิ่งเหล่านี้เราใช้บอกใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ใช้ได้ตลอดบอกมีตั้งเยอะที่ใช้คอมพิวเตอร์ทำไม่ได้ นะครับเช่นตอนผมจีบภรรยานะจีบแฟนนะจีบแฟน ก็ตอนนั้นพอดีคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยดีแต่สมัยนี้อาจจะใช้ได้นะคุณเอาคอมพิวเตอร์ไปจีบหนุ่มหรือจีบสาวไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่หรอกถูกปะถ้าคุณซื้อ Apple Watch ให้เขาอาจจะได้ผลกว่านะ นะเราก็อยากจะรู้เขตตรงนี้เลยอ่ะไม่ใช่แค่เป็นความรู้สึกนะแค่ขีดเส้นเลยได้ไหม ว่าแค่ไหนทำได้แค่ไหนทำไม่ได้อันนี้ก็เป็นการศึกษาอัลกอริทึมในแง่ที่เป็นเป็น mathematical object ที่มีประโยชน์จริงๆ ถูกไหมปัจจุบัน security ทั้งหมด ที่แบงค์ใช้ที่ตอนนี้ก็มีปัญหานะฮะ มีสองเรื่องใหญ่นะครับเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อเดือนเดือนที่แล้วนะฮะ ก็คือเงินดิจิทัล ผู้ ผู้ผลิตและผู้รับเป็นเรียก exchange นะแลกเปลี่ยนเงินก็คือเอาเงินดิจิทัลนี่ไปซื้อของได้ในบิตคอยน์ ต้องปิดตัวไปเพราะว่า เขาเขาปิดตัวเองนะครับโดย ขอยื่นล้มละลายคือมีหนี้สินมากกว่าที่จะบริษัทจะรับผิดชอบไหว อันนี้คือ Mount Gox นะฮะ Mount Gox ที่ญี่ปุ่น คนทำเป็นอเมริกันนะฮะตอนนี้คนนี้ก็จะกำลังถูก กฎหมายก็อาจจะจับเขาในฐานะผู้หลอกลวงก็ได้นะครับก็อ่ะแล้วไปตามคดีนี้เองอ่ะนี่คดีใหญ่สุดของโลกคดีหนึ่งเพราะว่าเงินเนี่ย มันไม่ใช่จำมันตัวมันเองอยู่ที่ประเทศหนึ่งแต่มันไปค้าขายอีกประเทศไหนก็ได้เงินพันนี้มันไหลได้ทุกประเทศนะครับคดีที่สอง ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้เงินดิจิตอลนี่เหมือนกันที่เรียกว่าบิตคอยน์นะก็มีบริษัทหนึ่งตั้งมาสามปีแล้วนะครับสัญญากับ คือคือขายเครื่อง มหัศจรรย์ให้ผู้ใช้ผู้ซื้อผู้ซื้อก็คือคนที่จะพยายามตั้งตัวเป็น ผู้ผลิตบิตคอยน์ บิตคอยน์นี่เป็นเงินดิจิทัลชนิดที่ไม่มีใครควบคุม นะ totally distribute ไม่มีไม่มีรัฐบาลห้ามได้ไม่มีอะไรในโลกที่มายุติมันได้พวกนี้นะ แต่มันอย่าลืมนะครับเงินมันเป็นแค่สมมุติถ้าไม่มีใครร่วมหัวจมท้ายคุณมันก็ไม่มีการแลกเปลี่ยนสินค้าเงินก็ไม่มีความหมายนะต้องเข้าใจพื้นหลังไว้ก่อนนะฮะตัวตัวเทคโนโลยีอย่าง Bitcoin ที่เป็นอัลกอริทึมประเภทหนึ่งมันเป็น totally distribute นะครับคนที่สนใจประชาธิปไตยอย่างรุนแรงนะก็อาจจะชอบเงินประเภทนี้เพราะว่าไม่มีรัฐบาลมาเกี่ยวข้อง โกงกันไม่ได้โดยไม่ต้องมีคนคุมตรงกลาง ไอเดียเป็นเท่านั้นเองนะฮะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ถ้าจะคุมกันไม่ได้มันก็ต้องเอาหลายๆคน ใช่ไหมคนที่ร่วมหัวจมท้ายกันเพื่อจะเพื่อจะใช้ระบบเงินอิสระเสรีเนี่ย ก็ต้องช่วยกันรักษาระบบให้มันทำงานอยู่ได้นั่นคือต้องมีการคำนวณอะไรบางอย่างเราเรียกว่า block ledger มั้งถ้าจำจำไม่ผิดนะ จะชื่อเทคนิคช่างมันก่อนหมายถึงว่าต่างคนต่างคอยดูกระเป๋าอีกคนหนึ่งว่าไม่โกง โอเคนะฮะมันจึงมีบัญชีตรงกลางซึ่ง totally distribute ทุกๆเหรียญทุกๆเศษเหรียญทุกๆ transaction ที่เกิดในระบบเงินดิจิทัลชนิดนี้จะถูกบันทึกไว้หมด อันนี้บอกโอ้จะบันทึกไงไหวและคนไหนเข้าคนไหนออกก็ไม่มีวันหายถ้าตราบใดยังมีคนกลุ่มใหญ่ที่ยังอยู่ในระบบมันเท่นะ นี่ว่า database ที่ไม่มีใครจับต้องได้แต่ทุกคนช่วยกันรักษาความ อะไรความเป็น integrity ของ database อยู่ได้เพราะทุกคนก็ต้องออกแรงคอมพิวเตอร์คำนวณ คราวนี้เพื่อจะกระตุ้นเหมือนกับทฤษฎีทุนนิยมทั่วไปก็คือใครออกแรงมากก็ต้องได้ผลตอบแทนบ้างเราก็จะแจกเพราะเงินนี้มันไม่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 ได้มาจากว่าใครจะสถาปนานะต้องออกแรงคำนวณทำงานรับใช้ชุมชนแล้วท่านก็จะได้ค่าค่าแรงเป็นเงินที่เจ้าสกุลนี้นั่นเอง สมัยเริ่มต้น เอาคอมพิวเตอร์ของผมวิ่งอยู่สัก สองสามชั่วโมงก็ได้มา สองสามเหรียญละ เหรียญหนึ่งแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะตอนนี้ โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้คุ้มเลยใช่ไหม ก็เลยเกิดบริษัทที่ผมว่าไงบริษัทที่ผม เอออ่านชื่อจำชื่อไม่ได้แล้วนะใครก็ไปหาชื่อเอาเองกันเพราะตอนนี้มันดังหน้าหนึ่งแล้ว นะครับ เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้น เกิดความนิยมในเงินดิจิทัลก็มีคนแข่งขันกัน ถูกไหมผลิตเหรียญ เพราะนั้นเครื่องใครเร็วกว่าก็ได้เปรียบ เขาก็ขายเครื่องพิเศษนี่พวกพวกสนใจฮาร์ดแวร์นะมีทางทำเงินนะครับแต่ว่าบริษัทนี้ทำเงินแบบผิดกฎหมายนะก็เลยเพิ่งโดน เอฟ ที ซี นะฮะเขาเรียกกระทรวงการค้ามั้ง Federal Trade Committee อะไรเนี่ยนะ ไป สั่งยุดยุติกิจการบอกว่าเอ้ยโกงนะปิดบริษัทพวกนี้ สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเขาบอกว่า ฉันมีเครื่อง นะซึ่ง compute เงินที่เจ้าได้เร็วกว่าคนอื่นเขา หนึ่งพัน เท่าราคาเนี่ย คุ้มคุณซื้อของผมไปเนี่ยเปิดสัก สามวันคุณก็คุ้มค่าเครื่องผมละทุกคนก็ฮะจริงเปล่าแล้วเขาก็ demo ให้ดู นะก็จริง ก็เปิด pre-order ประเด็นคือ pre-order ไง ส่งเงินมาเลยผมทำเสร็จเมื่อไหร่ส่งให้คุณ สามปีผ่านมายังไม่มีใครได้เครื่องเลย สรุปว่าบริษัทนี้ได้เงินไปตามการคำนวณของ เอฟ ที ซี ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งตอนนี้ ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเหรียญเฮ้ยไม่เลวอ่ะ ขายฝันอย่างเดียวเนี่ย นะบวกกับความโลภของมนุษย์ได้เงินสามปีได้ตั้งห้าสิบล้านเหรียญ นะก็เลยเลยถูกถูกตำรวจปิดบริษัทไปแล้วนะครับเจ้าของบริษัทก็บอกไม่จริงเนี่ยมาใช้กฎหมายรุนแรงเกินไปผมกำลังจะคลอดและขอเวลาผมอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเครื่องผมก็จะคลอดส่งให้ลูกค้าได้อยู่แล้ว ก็ก็ก็ไปว่ากันบนศาลนะครับแต่นี่กิจการเนี้ยปิดไปนี่คือข่าวดังที่เกี่ยวข้องกับอัลกอริทึม ถ้าถามว่าไอ้เส้นที่ผมบอกว่าการศึกษาทาง mathematical object ที่บอกว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้เนี่ยมันเป็นเส้นบางๆนะเพราะว่าไอ้ดิจิทัล เงินดิจิทัลอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ นิดเดียว ว่าไม่มีใครโกงกันได้ความที่ไม่มีใครโกงกันได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ principle ของว่าเราขีดเส้นนี้ไปตรงไหนนะเรารับประกันและพิสูจน์ได้เลยนะครับว่าโกงกันไม่ได้ เออทฤษฎีของการโกงกันไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับทฤษฎีคณิตศาสตร์บางอย่างเอามาพิสูจน์สิ่งที่บอกว่าคอมพิวเตอร์หยุดหรือไม่หยุดก็น่าสนใจดีถูกไหมเพราะฉะนั้นแน่นอนฮะคนที่จะศึกษาไอ้ส่วนที่เป็น abstract โปรแกรมต่อไปข้างหน้านะก็คง ภูมิใจได้นะครับว่ามันมีผลต่อโลกนี้อย่าง irrevocable เหมือนกับ global warming <laughs> ไม่รู้จะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายใช่ไหม คือเงินมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนับแต่ตั้งแต่วันที่ Bitcoin ได้ปรากฏตัวบนโลก และผู้ค้นคิด Bitcoin นี่นะยังเป็นตำนานที่ไม่มีใครรู้คือใคร มันเท่นะมันโหลี้ลับเหมือนหนังสายลับมากๆเลยแต่ โค้ดหรือโปรแกรมอยู่ใน Public Domain นะครับคุณดาวน์โหลดมาแล้วก็ compile แล้วก็ run แล้วก็เปิด Exchange ได้เลย ไม่ได้เรื่องยากเย็นอะไร และไม่ได้ผิดกฎหมายนะ ผิดกฎหมายก็ต่อเมื่อคุณรับเงินเขาแล้วให้บิตคอยน์เขา เกิดรับเงินจริงๆขึ้นมาใช่ไหมคนแรกที่สนใจก็คือกรมสรรพากร คุณมีรายได้ไหมถ้ารายได้ขอภาษี ก็อีกคนหนึ่งที่สนใจยิ่งกว่าสรรพากร อาจจะไม่เท่านะก็คือแบงก์ชาติถามว่าคุณค้าเงินใช่ไหมถ้าค้าเงินไม่มีจดทะเบียนได้ไง โอเคนะก็เป็นเป็นเรื่องที่แต่ละประเทศก็ต้องต้องคิดกันไปอ่ะเพราะมันคุมไม่ได้ การส่งเงินให้ผมให้คุณเนี่ยมันแค่อีเมลฉบับเดียวจบไม่มีอะไรและโกงกันไม่ได้และต้องต้องขอย้ำนะเพราะฉะนั้นผมส่งเงินให้คุณเสร็จผมเอาเงินนี้ส่งให้เพื่อนอีกคนไม่ได้ เพราะระบบที่มันกระจายตัวทั่วล่ามันจะเช็คกันเองว่าส่งไม่ไปส่งแล้วรับไม่ได้เบิกเงินไม่ขึ้น เงินนี้ invalid มันเช็คได้หมด เออมันเท่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอนาคตไร้ขอบเขตจำกัด จินตนาการไม่ถูกเลย ดีหรือเลวก็ยังจินตนาการไม่ถูกเหมือนกัน อ่ะเพราะฉะนั้นพอเห็นนะฮะว่า abstract หรือโปรแกรมที่เป็นเชิง abstract เนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตเราในอนาคตมากมายมหาศาลถึงเพียงไหนไม่ใช่แค่อำนวยความสะดวกนะเปลี่ยนระบบเศรษฐศาสตร์ไปเลยนะเศรษฐกิจเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงเลย พอไม่มีคนต้องรับประกันว่าเงินนี้จริงหรือไม่จริงเนี่ย ก็ต้องกลับมาถามใหม่ว่าเงินคืออะไร อะไรคืออัตราแลกเปลี่ยน อันนี้ผมไม่ขอเข้าไปยุ่งนะครับนักเศรษฐศาสตร์ก็ปวดหัวกันต่อไป นะแต่ว่าทำให้นักเศรษฐศาสตร์หลายคนนี่ตอนนี้กำลัง กำลังเครียด นะหลายคนบอกแบนไปเลยแบนไปเลย แต่ก็เหมือนเหมือนทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตอะแบนได้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคำคำที่บอกว่าห้ามใช้เงินดิจิทัล แบนได้ไหมล่ะ ถ้าแบนไม่ได้ ผมคิดว่ามานั่งคิดกันดีกว่าว่าจะใช้ยังไงนะให้มันเกิดสันติสุขแทนที่จะฆ่ากันตายนะครับอ่ะ พอพอ introduction ไปพอสมควรแล้วนะครับว่า สิ่งที่เป็นโปรแกรมนะที่ไม่ขึ้นอยู่กับ วัตถุจริงในโลกนะเราเรียกว่าอัลกอริทึม นะครับเป็นการศึกษาโปรแกรมในเชิงคณิตศาสตร์เพื่อจะรู้คุณสมบัติบางอย่างซึ่งมีผลมากๆเลยนะฮะอย่างเช่นที่คุณไปบอกไปตู้ เอ ที เอ็ม แล้วคุณบอกว่ามีคนมาแกะแกะ ขอดูแอบดูบัญชีคุณได้ง่ายๆคุณคงไม่กล้าใช้ถูกไหมแต่เรารับประกันเลยนะครับมันมันยากขนาดไหนสามารถจะบอกความยากระดับความยากให้ได้เลย นะครับ อันนี้ก็ทำให้คนใช้กล้าใช้ สิ่งที่ตามต่อมานะครับไม่ว่าในผลิตภัณฑ์สมัยใหม่ก็คือการจ่ายตังค์ด้วยโทรศัพท์มือถือถูกไหม เอาแปะแล้วก็จ่ายไอ้พวกนี้ก็จะตั้งอยู่บนพื้นฐานเดียวกันหมด นะเพราะมันเป็นคือเงินดิจิทัล นะครับแต่นี้ ความสำคัญของสิ่งที่ศึกษามันก็ ก็แน่นอนถ้ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์โดยทั่วไปมันก็ต้องสำคัญมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเราขอย้อนยุคกลับไปก่อน นะ ในสมัยเริ่มต้น อันนี้เป็น ใบหน้าของอาจารย์จอร์จแดนซิกนะ เขาคิดอัลกอริทึมนี้ ก่อนผมเกิด คือตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่ติดลบสิบขวบยังไม่เกิดอีกสิบปีถึงมาเกิดนะครับเออไม่แน่นะแต่ก่อนผมอาจจะเป็นผู้ช่วยวิจัยของอาจารย์แดนซิกก็ได้ใช่ไหมใช่ป่ะเพราะมันสิบปีเป็นยังตายก่อนแล้วค่อยมาเกิดใช่ไหม นะ เอ่อเป็นยุค เขาเรียกว่าไง American boom เพราะว่าทำอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมนี่มันเรื่องง่ายๆเลย มัน synonymous กับคำว่า mass production แปลว่าทำ iPhone หก plus ในราคาพันบาทขายได้ทั่วโลก มันแค่นั้นเองนะทำของที่เคยเป็นของที่ จำเป็นนะครับแล้วก็แพง กลับมาขายในแปลการทุกคนซื้อหาได้หมดนี่คือคำความหมายของอุตสาหกรรมกระจกที่คุณเห็นเนี่ยมองไปเป็นสี ดอกกุหลาบ <laughs> สุดยอดเลยตึกเราทำไมต้องมองไปเป็นสีดอกกุหลาบผมไม่ทราบนะ นะทำให้ผมนึกถึงอีดิธเพียฟนะครับร้องเพลง La Vie en Rose นะ ถ้าคุณไม่รู้สึกผมไม่ก็ลองจินตนาการตามนะกระจกอย่างเงี้ย เพิ่งผลิตกันได้เมื่อหกสิบปีเองนะ แต่ก่อนกระจกเป็นของแพง คุณเห็นว่าโบสถ์ในยุโรปติดกระจกสีนี่ถือว่ามันสุดยอดเพราะว่าชาวบ้านไม่มี นี่หรอไหมได้ไหมต้องกระจกสีเพราะทำกระจกใสไม่ได้ ง่ายๆแค่นี้กระจกใสมันขุ่นๆเลยใส่สีไปมันติดเลยดูดูอลังการ โอเคนะฮะกระจกนี้เราเรียกว่าระบบ float นะคือการหล่อกระจกหลอมกระจกแบบใหม่ที่ทำได้แบบ mass production ทำให้กระจกกลายเป็นของถูกชาวบ้านใช้กันเต็มไปหมด ยกเว้นโทรศัพท์มือถือที่ถือว่ากระจกเป็นของแพง ถือว่า ต้องหน้าหน้าหน้าจอต้องเป็นยี่ห้อลิงประเภทหนึ่งถึงจะขึ้นราคาได้ ส่วนคนอื่นเขารู้อยู่แล้วว่า engineer พลาสติกมันเหนือล้ำกว่าเยอะตกไม่แตกกระเด้งกระดอนกระเด็นกลับมาบนมือได้ถูกไหมงอก็ไม่หักเด้งกลับคือรูปได้อีกถูกป่ะ แต่ไม่เป็นไรนะในผมว่าความความรู้สึกว่าเป็น luxurious item เนี่ยมันสวนกระแสเพราะเพชรเนี่ยมันแพงใช่ป่ะถ้าคิดในความหมายนั้นผมซื้อแหวนแต่งงานไปภรรยาเป็นพลาสติกภรรยาผมก็ต้องปลื้มเลยผมว่าคงไม่ปลื้มแน่ๆเลยนะนะ นะเพราะนั้นการคง value ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะเราย้อนมานะว่าเข้าใจเขา mass production แล้ว อาจารย์แดนซิกเนี่ยคิด อัลกอริทึมอันแรกสุดสำหรับแก้ปัญหาการผลิตนะเราเรียกว่าผลิตยังไงให้ได้ราคาดีที่สุดอันนี้ปัญหาเดียวกันนะกับว่าจัดการส่งของนะที่เรามีเครือข่ายส่งของทั่วกรุงเทพส่งยังไงให้ประหยัดน้ำมันส่งให้ประหยัดเวลา อย่างนี้เป็นต้นหรือเครื่องบินทำยังไงให้ผู้โดยสาร ที่รออยู่เนี่ยเสียเวลารอน้อยสุดถ้าเครื่องบินต้องเปลี่ยนเส้นทางบินหรือเครื่องบินราคาต้นทุนเครื่องบินที่แพงที่สุดน่าจะเป็นราคาโฆษณาเอ้ยไม่ใช่ เป็นราคาน้ำมันในการบินทำไงจัดเส้นทางน้ำมันเครื่องบินที่บินเนี่ยประหยัดน้ำมันที่สุดแต่ประหยัดน้ำมันเราคิดว่าแหมมันแค่ความยาวไม่ใช่นะเครื่องบินเสียเวลาที่สุดไม่ใช่ตอนบินว่ะ เออตอนรอจะลงและขึ้นจากสนามบิน ครับไม่น่าเชื่อ นะสนามบินถูกเรตติ้งไม่ใช่ว่าผมชอบช้อปปิ้งที่ไหนอันนั้นส่วนเล็กๆส่วนใหญ่ก็คือ ผม ผมบินไปถึงสนามบินแล้วต้องรอกี่นาทีถึงจะลงไป landing ได้ผมกำลังจอดอยู่ที่หัวรันเวย์แล้วกี่วินาทีผมถึงจะบินขึ้นไปได้สักที เราปรับกันเป็นนาทีละหมื่นบาทนะครับ ต่อลำต่อครั้ง เพราะฉะนั้นคนไหนเนี่ยที่ขึ้นมาเรตติ้งสูงๆก็แปลว่าเจ๋งจัดคิวขึ้นลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีชนกันเลยนะไหลลื่นตลอดทั้งวันทั้งคืนสนามบินนี่ไม่เคยมีแห้งเลยนะเครื่องบินมันบินลงขึ้นลงสภาพลื่นตลอด เออเจอนี่แปลกฮะเวลารอถือเป็นราคา ถ้าพวกคุณบอกจริงด้วยเหมือนผมเลยเนี่ยกดปุ่ม สามจี สี่จี ห้าจี แล้วเนี่ยถ้าผมถูกชาร์จตามเวลาที่รอนะบริษัทผู้ให้บริการเจ๊งไปแล้วถูกป่ะกดแล้วไม่มา ต้องคืนเงินผมสามบาทใช่ไหมกดแล้วอีกไม่มาคืนหกบาทแล้วขึ้นเป็น exponential ด้วยนะกดที่ไม่มาขอเก้าบาทเลยวะ ถ้างั้นบริษัทผู้ให้บริการเจ๊งลาบทั้งโลกนะ แต่บริษัทการบินชาร์จเงินกันอย่างนั้นผมบินไปถึงคุณไม่ให้ลง ชาร์จเงินคุณ แต่คุณลงมาผมขอค่าลงนะก็ balance กันไป นึกภาพออกนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้เครือข่ายที่บอกจะบินไงให้ประหยัดเนี่ย มันไม่ตรงไปตรงมาเท่าไหร่นะ ทั้งหมดเนี่ยแก้โดยอันนี้เลย นะครับ พูดในเชิงความหมายคณิตศาสตร์นะฮะ Simplex Method เป็น Optimization วิธีหนึ่ง ที่ทำกับ System ของ Linear Equation อ่ะเราพูดอย่างนี้เอ๊ะมันเกี่ยวอะไร System กับ Linear Equation คุณคิดถึงสมการสองสมการมีสองตัวแปร x กับ y ที่ไม่ขึ้นต่อกันนะไม่ใช่ x บวก y เท่ากับสอง สอง x บวก สอง y เท่ากับสี่อย่างนี้แก้สามปีก็ไม่จบถูกป่ะ นะต้องไม่ขึ้นต่อกันคือสามารถไม่สามารถแปลงสมการรูปหนึ่งเป็นสมการรูปหนึ่งได้นะฮะคูณสองอย่างนี้ห้ามห้ามนะครับ อ่ะ solve สมการพวกนี้ง่ายมากถูกไหมก็ substitute ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแล้วก็แทนกลับก็จบละ ถ้าคุณมี ตัวแปรสองตัวมีสองสมการหรือมีตัวแปร n ตัวมี n สมการ นะครับแล้วสมการไม่ได้ไม่ได้ dependent กันคุณก็ solve exactly ได้คำตอบแน่นอนทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z หรือจะเป็น x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ก็ตามใจถูกไหม สมการพวกนี้